สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันในไลฟ์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ต่อมาครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญเลยครับ ถามว่าไม้ไกล เอ่อ ไม้ยาวขึ้นนะครับ ไม้ยาวขึ้น สมมุติว่าปกติเราตีกัน สี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ ไม้ยาวขึ้น ถามว่าเราจะตีไกลขึ้นไหมครับ อ่า นะครับ ไม้นะครับ ยาวขึ้นนะครับ driver เราเนี่ย สมมติอ่ะ สี่สิบ และ สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า นิ้วแล้วกัน ยาวขึ้นหนึ่งนิ้วแล้วกันนะ นะครับ เราจะตีได้ไกลขึ้นไหมครับ เพื่อนๆว่า นะ ใคร ใครบอกว่าไกลขึ้นครับ กดหนึ่งครับ อ่า ถ้าบอกว่า เอ๊ะ ก็ไม่ได้ไกลกว่ากันเลยครับ พิมพ์สองแล้วกันนะครับ ถ้าไกลขึ้นกดหนึ่งนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่า เพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ อันแรกรู้นะครับว่าการที่เราตีมุมเสยขึ้นไปปุ๊บนะครับ จะทำให้เราตีได้ระยะ carry มากขึ้นนะครับ spin rate น้อยลงนะครับ ตีให้มองเป็นอย่างนี้นะครับ ตีขึ้นไปอย่างนี้นะครับ กลับกันคือ spin rate น้อยลงนะครับ ส่วนกันนะครับ เหมือน แล้วก็ทำให้ลูกได้ไกลขึ้น หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ พี่ชาญชัยบอกหนึ่ง พี่กิติบอกหนึ่ง จะทำให้ตีได้ไกลขึ้นใช่ไหมครับ หนึ่ง สองคือเดิมๆนะครับ พี่สุชาตินะครับ สวัสดีครับ บอกว่าหนึ่งนะครับ อ่า มีใครให้ให้มากกว่านี้อีกไหมครับ ถ้าให้มากกว่านี้ ถ้าไม่มีใครให้มากกว่านี้จะจะเคาะนะครับ ปิดราคาแล้วนะครับ ไม่ใช่การประมูลนะครับ มีใครมีใครให้สองไหมครับ ยังไม่มีใครให้สองเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งนะครับ หนึ่งครั้งที่หนึ่งครับพี่จานะครับ ชนลทิศ ชน ชนนฤทธิ์นะครับ บอกว่าสั้น สั้นใกล้กว่าหรือไกลกว่าเนี่ย มัน มันสระไอแล้วมีไม่โทรด้วย สั้นไกลกว่าแต่คุมทิศทางได้ดี อ๋อ สั้นเนี่ยจะทำให้ไกลกว่า หรือใกล้กว่า อ๋อ สั้นจะทำให้ใกล้กว่า แต่คุมทิศทางได้ดีกว่า อ่า นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ นะครับ เราไปดูกันนะครับว่าเอ๊ะ ปกติเนี่ยนะครับ เวลาเรา อันนี้ต้องกระซิบเลยนะครับ การที่ไม้นะครับ ยาวกว่าหนึ่งนิ้วเนี่ย ปกติเนี่ย ก็จะได้ระยะเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ ห้าถึงแปด หลา นะครับ แต่ว่าที่คนส่วนใหญ่เนี่ย พอใช้ไม้ยาวแล้วเนี่ย ตีสั้นลงเพราะว่าอะไรครับ ก็ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ มันไม่แม่นไงครับ มันไม่โดน มัน smash factor ไม่ดีไง จะสังเกตเห็นโปรทัวร์หลายคนใช่ไหมครับ ที่ไม้ยาวนะครับ แต่ก็จับสั้นนะครับ ไม้ยาวแต่จับสั้น เพราะอะไรครับ คือพอมันแม่นกว่าปุ๊บนะครับ มันโดนเนี่ยครับ ถ้าพอมันจับ control ได้ง่ายกว่า มันตีโดนไงครับ มันเลยได้ระยะที่ดีกว่า นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโดยโดย โดยหลักฟิสิกส์แล้วเนี่ยแน่นอนครับ ถูกไหมครับ หลักฟิสิกส์ก็คือว่า เมื่อโมเมนต์มันยาวกว่าเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราตีได้ไกลกว่านั่นเอง พูดโมเมนต์แล้วก็ยากอีกแล้วนะครับ เอาง่ายๆเมื่อมันยาวกว่าแล้วกันนะครับ เอาเป็นภาษาง่ายๆนะครับ เมื่อมันยาวกว่าเนี่ย เวลามันโดนมันก็ตีได้ไกลกว่า เหมือนเราผ่อนแรง ไขควงแล้วกัน อันนี้ง่ายเลยไขควงนะครับ นึกถึงไขควง ไขควงสั้นๆนะครับ สมมติว่าน็อตแน่นมากเลยไขควงสั้นๆนะครับ เราก็อื้อหือออกแรงเยอะ แต่ถ้ามันไหลไขควงยาวๆนะครับ เราก็หมุนนิดเดียวเองอะนะครับ ก็น็อตก็ออกแล้ว อย่างเงี้ยครับ เป็นต้น นะครับ อันนี้อธิบายง่ายๆนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะไปดูกันว่า ถ้าไม้เนี่ยครับ มีความยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็ สถิตินะครับ เราตีในระนาบปกตินะครับ ไม่มีลม นะ condition เดียวกันนะครับ ก้านในขณะปะทะลูกนะครับ เขาให้นิยามว่าก้านในขณะปะทะลูกนะครับ มีการโค้งนะครับ bending เนี่ย หนึ่งจุดห้า ดีกรีนะครับ ก่อนที่จะปะทะใน หนึ่งจุดห้า ดีกรีเนี่ยนะครับ ส่งผลอะไรบ้างนะครับ ต่อการตี นะครับ อ่ะ เราไปดูกันเลยครับ ปึ๊บ นะครับ มา ฟึบ นี่ครับ ในรูปนี้นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราตีโดนในตำแหน่ง ที่หนึ่งนะครับ ที่สอง นะครับ ที่สาม ที่สี่ ที่ห้าเนี่ยนะครับ ในความเร็วที่เท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยไมล์นะครับ จะส่งผลต่อ ลูกที่ออกไปเนี่ยครับ ต่างกันนะครับ หมายความว่านะครับ การที่เราตีโดนกลางนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะตีไกลเสมอไปนะครับ ปัจจัยมันอยู่ที่อะไรบ้างครับ ลองดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่า impact point นะครับ effect on launch angle นะครับ อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆรู้แล้วนะครับว่า เฮ้ย ถ้าตี launch angle เนี่ยเป็นบวกนะ spin rate มันน้อยนะ และลูก carry มันจะไกลขึ้นนะ คำถามคือแล้วทำยังไงล่ะ ถึงจะ ทำให้ลูกมันลอยขึ้นนะครับ บางคนก็ไงครับ เอนตัวเลยครับ จะล้มอยู่แล้วนะฮะ เอนจนจะล้มอยู่แล้วนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อสอยลูกนะครับ แต่ว่ามันกลายเป็นบอลลูนนะครับ เมื่อกี้อย่างที่ อย่างที่พี่ท่านหนึ่งบอกนะครับ ตีแล้วเป็นบอลลูนนะฮะ เนี่ยครับ พอมันบอลลูนมากเกินไปเนี่ย launch angle มันไม่ได้ครับ มันก็เลยทำให้ลูกไม่ไกล นะครับ ทีนี้นะครับ การเราการที่เราเนี่ยนะครับ ตีลูกกอล์ฟแล้วโดนตำแหน่งต่างๆของหัวไม้นะครับ มันก็จะทำให้เรานะครับ ได้ องศาเนี่ยนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ หนึ่งนะครับก็คือว่าสังเกตนะครับ แถวบนนะครับ ที่เขียนว่าบวกสองบวกสองจุดห้านะครับบวกสองจุดห้านะครับ หมายความว่าถ้าลูกไปโดนแถวๆนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ลูกจะมีองศานะครับ launch angle เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณสององศาแล้วกันง่ายๆนะครับ สองถึงสองจุดห้า องศา แต่นะครับ ถ้าเราตีโดนกลางนะครับ ก็คือมุมองศาปกตินะครับ เป็นศูนย์นะ ส่วนใหญ่จะเป็นศูนย์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่มันโดนล่างๆอ่ะ โคนๆอ่ะ ซึ่งเราก็ชอบโดนกันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ แม่นกันเหลือเกินนะครับ ไอ้ที่คอไม้นะครับ จะทำให้อะไรครับ ก็จะทำให้เนี่ยครับ องศามันลดลง แต่ผมกำลังจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า มันขึ้นอยู่กับ มุมของไม้แล้วก็แนวของไม้ที่เข้าด้วยนะครับ อันนี้นะครับ สมมุติว่านะครับ เราตีมาจาก inside out แล้วกันนะครับ inside out นะครับ พอปะทะลูกก็คือ square นะครับ เหลือแค่มันโดนตรงไหนแล้วกันนะครับ เราจะได้อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันนะครับ ไม่เอาว่าเราตีค่อมลงมานะครับ เอาตีมาจากมุมนะครับมาตรฐานแล้วกันนะครับ inside out เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะ ได้องศามากขึ้นนะครับ ไกลขึ้นนะ ไม่ต้องอะไรมากเลยครับ โฟกัสนะครับ ให้โดนเนี่ยครับ แถวแถวเนี้ยครับ กลางบนกลางซ้ายครับ แต่ผมไม่แนะนำให้กลางคอนะครับ กลางคอมันก็ มันก็จะอันตรายเกินไปนะครับ เนี่ยครับง่ายๆ แค่ลูกโดนตรงไหนของไม้แค่นั้นเองครับ นะครับ อันนี้เพื่อนๆตามทันนะครับ เดี๋ยวผมทานน้ำนิดนึงครับ ตามทันพิมพ์หนึ่งหน่อยครับผม ยังตามกันทันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ตีให้โดนบนนะครับ ตีโดนกลางก็ได้ครับ ประสิทธิภาพในระดับหนึ่งนะครับ แต่พวกโปรทัวร์จะรู้กันอยู่แล้ว โดนบนไปปลายนะครับ อาจจะเยื้องนิดนึงอ่ะ ระหว่าง เลขศูนย์ตรงกลางนะครับ หน้าไม้กับเลขบวกสองตรงมุมซ้ายมือครับ เยื้องๆกันนิดนึงอ่ะ ลูกเนี่ยโอ้โห วิ่งกระจุยกระจายเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมขอทักทายพี่ๆนะครับ ใน คอมเมนต์หน่อยนะครับ สวัสดีครับ พี่พิเชษนะครับ ทีนี้นะครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องรู้นะครับ มาอีกแล้วครับ ไม่พอครับ วันนี้เราต้องรู้กันเยอะๆครับ ให้จนต้องร้องขอชีวิตกันเลยครับ ต่อมาครับเขาเรียกว่าอะไรครับ Impact Point Effect on Spin Rate นะครับ เมื่อกี้เราเน้นเลยนะครับสองอย่างว่ารู้แล้ว เอ๊ะ Launch Angle เนี่ย โดนตรงไหนดี คำถามก็คือแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่า เราอยากลด spin rate ล่ะ ต้องโดนตรงไหนนะครับ อ่า อันนี้แหละมันเป็นที่มาว่าถ้า speed เดียวกันแต่โดนคนละที่เนี่ย โอ้โห ลูกคนละเรื่องเลยครับ ทีนี้นะครับมาดูนะครับว่า effective นะครับ ของ spin rate เนี่ยคืออะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆ โทรศัพท์ capture หน้าจอได้ก็ capture ไว้ก็ได้นะครับ จะได้เอาเป็นข้อมูลที่เราไว้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ ก็จะทำให้เราเล่นกอล์ฟได้แหมมันนะครับ เล่นกอล์ฟได้ดีขึ้น ทีนี้นะครับเรามาดูกันก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าโดนกลางหน้าไม้ก็ปกติไม่มีอะไรครับ ก็ศูนย์ spin rate ก็เป็นไปปกตินะครับ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะ ไม่เพิ่มไม่ลดนะครับ เราตีปกติอยู่ สองพันห้าร้อย ก็ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเราโดนขึ้นไปข้างบนล่ะครับ spin rate ลดลง สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะ สี่ร้อยหกสิบห้า เลยนะครับ ตีกลมๆสัก สี่ร้อยห้าสิบ แล้วกัน แต่ถ้าลงข้างล่างเนี่ยสอยขึ้นเนี่ยเมื่อกี้นะครับ นอกจากจะทำให้อะไรครับ แอง launch เอ่อทำให้ spin rate เนี่ยขอโทษดีครับทำให้ launch angle เนี่ยลดลงแล้ว spin ยังมากขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ยมันมีผลต่อกันหมดนะครับ แต่ถ้านะครับโดนตรงบนแล้วก็ไปปลายไม้นะครับ เห็นไหมครับ มันลบลงไปห้าร้อยเลย นั่นหมายความว่าจุดเนี้ยนะครับ ที่โปรทัวร์ชอบตีโดนไกลๆเนี่ยยิ่ง ยิ่งน้องๆเยาวชนบ้านเราเนี่ย พอเราตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆเขาจะเริ่มสังเกตแล้วว่า เอ้ย มีน้องเยาวชนมาถามผมหลายคนว่าเนี่ยโปรผมตีโดนตรงเนี้ยแหมมันไกลกว่าตรงกลางนะนะครับ ผมก็ว่าอืมใช่อะไรเงี้ยครับ ก็ยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าแหมจริงๆผมว่าโดนกลางมันน่าจะไกลนะอะไรเงี้ย ผมก็เลยอธิบายให้เขาฟังครับเรื่องนี้นะมันก็เป็นที่มาเพราะว่าอะไรครับ พอโดนตรงมุมด้านบนปลายหนึ่ง spin rate ลดลงสองนะครับทำให้ launch angle เราดีขึ้น ก็ทำให้ไกลครับขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ ผมทบทวนอีกทีนะครับ ขึ้นอยู่กับ เราต้องตีมาจากวง swing นะครับ inside นะครับ square นะครับ แล้วก็ inside นะครับ หรือว่า inside out นะครับ ที่เรารู้กันนะครับ นะครับ แล้วก็หน้าลูกโดนตรงไหนนะครับ ให้เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ เพราะเขาทดลองก็คือใช้หุ่นยนต์ในการตีนั่นเองนะครับ เราก็โฟกัสตรงนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ในเรื่องของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอะไรครับ smash factor นะครับ ที่เราต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อ่ามุมนะครับ spin rate นะครับ launch angle นะครับ ผมทบทวนทีนะครับ อันดับแรกที่เราต้องรู้คือ เราตี smash factor ได้เท่าไหร่นะครับ smash factor เกิดจาก หนึ่ง ครับ ball speed หารด้วยครับ club head speed ถ้า smash factor เราไม่ดีนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าเราโดนตรงไหนนะครับ ทีนี้มันมีเทคนิคง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับ ว่าคำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราตีโดนตรงไหนของหน้าไม้ เออเพื่อนๆมีเทคนิคไหมครับว่า เอ๊ะเพราะบางบางทีเราไปซ้อมใน driving range อย่างเงี้ยครับ หรือว่าไปซ้อมตีตามตามสนามต่างๆ เนี่ย เราก็อาจจะไม่เห็นน่ะ แต่ถ้าใครเคยไปซ้อมสนามที่เขาชอบเอาสีอ่ะพ่นลูกอะครับ แล้วพอเราตีสีมันจะติดอ่ะ อันนั้นอ่ะใช้ได้นะ สาระล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังเปลี่ยนครับ อาจจะเป็นตลกครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสาระอีกครึ่งหนึ่งดีนะครับ ขอบคุณครับพี่สุทธิศักดิ์นะครับ อ่า อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะใช้นี่ครับ ปากกาเมจิกครับ ก็ได้นะครับ สมมติอันนี้แล้วกันนะครับ ปากกาเนี่ยนะครับ แต่เอาแบบที่มันลบได้นะครับ ไม่ใช่ permanent นะ อย่าเอาอย่าเอา permanent นะครับ เราก็ไปนะครับ วาดที่กลางหน้าไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูเวลาตีปุ๊บมันก็จะเป็นรอยใช่ไหมครับ หรือเอาลูกกอล์ฟมานะครับ แล้วก็เอาเนี้ยปากกาเมจิกวาดตรงจุดนะครับ แล้วก็ตั้งตั้งไว้ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราเซตลูกนะครับ สมมตินี่ลูกกอล์ฟนะครับ แล้วเวลาตีเราจะรู้ว่ามันโดนตรงไหนนะครับ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือแต่ว่าเนี้ยผมว่ามันดี หรือว่าถ้าเราเอ่อถ้าที่ fitting อ่ะเขาจะมีแบบเทปใช่ไหมครับ ปิดเฉพาะหน้าไม้เราแล้วก็ตี มันจะเห็นเลยว่าโดนตรงไหนอะไรเงี้ย เป็นคล้ายๆกับแผ่นคาร์บอนนะครับ กระดาษกาวแปะใช่ครับ พี่สุชาติใช่ครับ กาวแปะก็ได้เลยนะครับทำให้เรารู้ อันนี้นะครับ เราต้องต้องวันไหนที่เราลองตีไม่ดีนะครับ เราก็ลองลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าการที่เรารู้ว่าเราโดนตรงไหนเนี่ยมันช่วยเราหนึ่งคือว่าเราจะได้มั่นใจว่าเออสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันถูกนะครับ ต่อมา เราก็มาดูว่าเอ๊ะแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนะมันเกิดจากอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผม speed น้อยนะครับ speed เก้าสิบนะครับ เอ๊ะจะทำไงให้ไกลขึ้นโดยที่เรายังไม่อยากจะต้องอ่าเราไม่อาจจะไม่มีเวลาที่จะ training หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับก็ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับก็เปลี่ยนให้การตีให้โดนอีกที่หนึ่ง แค่นั้นเองครับ ก็จะช่วยได้นะครับ อ่าอันแรกนะครับ smash factor เรียบร้อยนะครับต่อมาสิ่งที่ทำให้มันไกลขึ้นนะครับก็ต้องดูมุมครับปึ๊บต้องตีขึ้นไปนะครับ แล้วก็อะไรครับเพื่อ ให้ spin rate มันน้อยนะครับเราก็จะได้ระยะ carry มากขึ้นนะครับ นั่นเองนะครับส่วนที่สองนะครับ อ่า ต่อมานะครับพอเรารู้สองส่วนนี้แล้วก็อย่าลืมว่านะครับคำถามต่อมาคือว่าแล้วเราจะตีโดนตรงไหนล่ะที่จะทำให้ spin rate เราน้อยลงนะครับ launch angle มากขึ้นนะครับก็เมื่อกี้นั่นเองนะครับที่ผมได้แนะนำไว้ ก็ ด้านบนของไม้นะครับสมมตินี้เป็นไม้แล้วกันนี่เป็นไม้ปึ๊บก็ตีแถวๆนี้ใช่ไหม อันนี้ปลายไม้ นะครับเราตีไปทางนู้นนะครับโดนแถวๆนี้ก็ได้นะครับโดนกลางก็ดีนะครับ ทีนี้ อาจจะไม่ต้องเท่าเขานะเพราะว่าเขาเนี่ยทำให้เราเห็นชัดเจนแค่นั้นเองเราอาจจะเลื่อนมานิดนึงนะครับ บนบนตรงแต่ว่าไม่ถึงปลายนะครับให้อยู่ใน sweet spot ของเขาอะสังเกตหน้าหัวไม้ใหม่ๆมันจะ sweet spot กว้างนะครับอันนี้ก็ช่วยได้เลยอะ เราก็ตี สมมติ sweet spot เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเราก็ตีบนซ้ายของมุมสี่เหลี่ยมเลยอะ ฝึกให้ตีตรงนั้นนะ และถ้าลูกเราดอนะโอ้โหคราวนี้นะครับ วิ่งกระจุยกระจายเลยครับทั้ง carry ไกลทั้งแบบ ตีได้ระยะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวมันเข้ากันหมดนะครับนี่ก็คือหลักวิทยาศาสตร์ ทีเนี้ยนะครับพวกเนี้ย เราเรารู้แล้วนะครับ แต่ว่าการที่เราเนี่ยจะทำซ้ำให้ได้เนี่ยเราก็ต้องมีในส่วนของ basic พื้นฐานเนี่ย ที่ดีด้วยนะครับที่จะทำให้เราเนี่ย ตีได้สม่ำเสมอนะครับไม่ใช่เราทำได้บางครั้งบางคราวแล้วก็การที่เราจะตีได้สม่ำเสมอเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า เราทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ที่จะทำให้ ให้เราเนี่ยนะครับเข้าลูกได้แบบนี้นะครับโดยที่เราจะไม่ต้องไปปรับมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ พอเรา ไม่ต้องไปปรับมากเนี่ย สมองเรานะครับเหมือนที่ผมอธิบายในเรื่องของ mental game นะครับว่าสมองเราก็ต้องไปโฟกัสที่อะไรครับเป้าหมายนั่นเอง เราจะไม่โฟกัส mechanic แล้วนะครับ นะครับ เพื่อนๆนะครับมีวันนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับจะ ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเอ่อรู้สึก มันจะเป็นสาระเกินไปนะครับอาจจะเครียดกันหรือเปล่านะครับแต่ผมก็พยายามอธิบายให้มันง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องแบบใช้คำยากอะไรเงี้ยเพราะว่า บางเรื่องมันเป็นเรื่องของแบบ ผู้เล่นกับโค้ชที่ผมบอกครับโค้ชอาจจะต้องรู้เยอะหน่อยว่าอันนี้คืออะไรแต่ว่าผู้เล่นน่ะ โค้ชมีหน้าที่ที่จะย่อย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 แล้วก็ให้ผู้เล่นไปใช้ได้ง่ายๆครับ อ๋อรู้แค่นี้พอแล้ว ว่าต้องทำตรงนี้ตรงนี้เกิดจากอะไรพอครับ ไม่ต้องรู้ว่าแบบโอ้ attack angle คือมุมที่เปรียบเทียบกับตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับอาจจะทำให้เราจำยาก นะครับ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามไหมครับ สามารถถามได้เลยนะครับ พี่สุวิศักดิ์บอกว่าโปรช่วยอธิบายจุด sweet spot หน่อยครับ แล้วก็หลักการนี้ใช้ได้กับเหล็กด้วยหรือเปล่านะครับอ่า หลักการนี้ใช้ด้วยกับเหล็กได้หรือเปล่าอันนี้น่าคิดมากๆครับเป็นคำถามที่สุดยอดเลยครับ ทีนี้นะครับเหล็กเราตี hit up หรือ hit down ดีครับพี่ อ่านะครับ เหล็กเนี่ยเราต้องการความแม่นยำเป็นหลักใช่ไหมพี่ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องให้มันโดนตรงกลาง sweet spot ใช่ไหมไอ้ที่พี่ถาม อีกอันนึงคือ sweet spot คืออะไรก็คือจุดที่นะครับอยู่ตรงกลางหน้าไม้ครับ เป็นจุดที่เขาคำนวณมาแล้วว่าถ้าโดนตรงนี้นะครับ ทั้งในเรื่องของ ซี จี นะครับ Center of Gravity นะครับ จุดศูนย์ถ่วงนะครับ แล้วก็โมเมนต์นะครับ มุมเข้าเนี่ย โดนตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพได้ดีนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเหล็กนะครับ ก็ผมแนะนำให้ตีที่ตรงกลางดีกว่า เพราะว่าเราคำนึงถึงความแม่นเป็นหลักครับ แต่หัวไม้นะครับ ในส่วนของความแม่นก็ในระดับหนึ่งนะครับ ระยะก็ในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมันฟังก์ชันมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ใช่ครับพี่ดิษาบอก hit down นั่นเองครับ แบบนี้เองครับ ใช่ ทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจในส่วนของ อยากจะตี driver ให้ดี มีพื้นฐานที่ดีนะครับ แล้วก็ เล่นนะครับ ได้ดียิ่งขึ้นพัฒนาตัวเองให้เป็นมาตรฐานนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีในส่วนของคอร์ส The Ultimate นะครับ Driver นะครับ and Power Game นะครับ ที่จะมา พัฒนานะครับ การเล่นของเพื่อนพี่เพื่อนๆนะครับ ให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมให้ไปดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือคอร์สที่ครับที่ผมนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้เรียนในสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดมาแล้วนะครับแล้วก็ได้ทดลองกับตัวเองนะครับว่าแต่ก่อนนะผมจะบอกให้นะครับว่าผมเนี่ย ตีสั้นมากจริงๆครับ แล้วผมเนี่ยนะครับ ก็หานะครับมีมีโปรสอนมีอะไรสอนแล้วก็หาความรู้แล้วก็ซ้อมและซ้อมเยอะด้วยครับ คือซ้อมแบบ ก็ก็เด็กอะครับไม่รู้ว่าก็ซ้อมเยอะอะทีนี้แต่คำคำถามคือ ผมเริ่มสงสัยครับว่าเอ๊ะแล้ว เราจะทำยังไงอะครับที่จะทำให้เราเนี่ย ตีได้ดีอะแล้ว มันมีวิธีไหนนะครับมันมีอะไรนะเพราะว่า คำถามก็คือว่าพอพอผมได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้จากที่ต่างๆนะครับแล้วก็หมดเงินไปเยอะมากหลายแสนนะครับ เราก็เลยมา คิดนะครับแล้วก็ทำให้มันง่ายอ่ะมันจะมีวิธีไหนทำให้มันง่ายนะครับ และผมก็ได้ใช้สิ่งเหล่านี้นะครับพัฒนาตัวเองนะครับ ในเวลาเวลาเนี่ยไม่ ไม่ถึงปีครับ จากสองร้อยยี่สิบตอนแรกนะครับก็พัฒนามาสามเดือนแรกเนี่ยเห็นเลยครับขึ้นมาเลยครับ สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วเพิ่มอีกสองสิบเจ็ดนะครับแล้วก็พัฒนาต่อครับ โดยสิ่งเหล่านี้ครับ ทีนี้ผมก็ยังไม่เชื่อว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย มันใช้ได้กับผมคนเดียวหรือเปล่านะครับผมก็ได้ อย่างมีลูกศิษย์นะครับผมก็สอนสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ สอนสิ่งเหล่านี้นะครับโค้ชสิ่งเหล่านี้ไปนะครับ ว่าสิ่งที่ต้องรู้มีอะไรบ้างนะครับ ทำให้เขาเข้าใจได้ง่ายที่สุด การที่เขาเข้าใจได้ง่ายที่สุดหมายความว่าเขาเนี่ยจะนำไปปฏิบัติได้เลย การที่เราเนี่ย รู้แต่ว่าเราถ่ายทอดไม่ได้นะครับ หรือว่าถ่ายทอดให้เขาไม่เข้าใจเนี่ยนะครับเขาก็จะปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติไม่ถูก พอปฏิบัติไม่ถูกปุ๊บเอาไปซ้อมอ่ะก็เหมือนผมตอนเด็กอ่ะ ซ้อมเยอะใช่ไหมครับแต่อะไรครับซ้อมผิด จบครับ เห็นไหมถ้าซ้อมผิดก็เรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับ ผมก็ได้ถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นเล็กๆที่เห็นนะครับ หรือว่าโตขึ้นมาหน่อยนะครับเยาวชนนะครับ เรียนเอ่อเรามาเล่นกอล์ฟนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ข้อมูลดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ แบ่งปันสิ่งเหล่านี้นะครับจะได้มีคนเก่งๆนะครับเล่นกอล์ฟเก่งๆในประเทศไทยเราเยอะๆนะครับ ก็จะมีคนไปสู่เวทีโลกเยอะๆนะครับประเทศไทยเราก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่า คนไทยนะผมเชื่อว่าคนไทยเก่งนะครับเก่งมากๆเลยแล้วก็ มีศักยภาพสูงนะครับ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว เรานับลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวอย่าลืมครับไลฟ์ครั้งหน้ารับรองครับพรีเมียมมากๆครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ ก่อนจะไปชมคลิปต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วย และก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปสาระความรู้ของเราครับ